สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้มาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ปู่ผู้พันปืดเพิ่นจะทำพิธีขอโชคขอลาภให้นะคะ ในโค้งสุดท้ายนนทิยาก็สิมาตามว่า ปู่เพิ่นสิฟันธงให้หางเดียวเม็ดเดียวนั่นคือตัวใดนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสี่เนี่ยนะคะ ก็เข้าไปฟังนำกันไปนำกันเลยค่ะ ศาลปู่นะคะนนทิยาทายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก่อนเพราะว่า ก็เพิ่งมาถ่ายงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะคะเด้อโค้งสุดท้ายนะคะถ่ายให้เห็น นะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปฟังนำกันนะคะ ว่าปู่เลาสิฟันธงให้โตใดเม็ดเดียวนะคะ
อย่าให้ขายหน้าขายตาเด้อให้มัน
เท่านั้น
อย่าให้หลายคู่เด้อปู่เด้
ดังก้องอือ
อย่าให้หลายคูมัน
อโค้งสุดท้ายให้น้อยๆ
มันปึกหาอะไรมันงง
ปู่เพิ่นสัญญาแล้วเพิ่นอยากให้ลูกหลานโชค
เขาผู้เขา
อากังทีพาลตังปรมังสุขา
ปู่ทหารหลวงปู่พันเปิดหลวงปู่เฒ่าปู่ท่องเสนปู่บ้านก็ดี โปรดจงมาปกปักรักษาลูกษาหลานขอให้ลูกหลานจงอยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆและอันตรายต่างๆสิ่งใดบ่ดีปัดไปออกไปได้สิ่งดีงามแก่ลูกแก่หลานเด้อพอเด้อมื้อนี้ลูกหลานขอกราบเทียบเท่าตะพออีกสักครั้งหนึ่ง สิบพรรษาหาบรรลือกถาท่านผู้ทหารหลวงปู่พันเปิดนี่ละบาทนี่ก็ ลูกหลานนี่ได้ขอ ตัวเงินตัวทองตัวโศกตัวลาภ มีหยังก็เจรจา เออกับลูกกับหลาน ลูกหลานสมดังปรารถนาสมดังความตั้งใจมาเมื่อนี้เด้อพอเด้อ สาธุโค้งสุดท้ายนะพอเลย ไหว้พระนี่
ครับ
<laughs> ว่าไงฮะ
หัวขวนหัวปูหัว
อืม
อันนี้เป็นนัด พูดช่อง YouTube เพิ่นไว้เพิ่นก็มาเนาะกับวันศีลวันพระพอดีนะปู่
มาอีกแล้วเหรอ
มาแล้ว
มา
มาอีก
ปู
แล้ว
แล้วเป็น ยังปูยัง ที่ไหนลูกหลานมาก็ตามนัดตามนั่นละ
ว่างคำจักหน่อยบ่คำบัดนี้ดอก
เออ นี่ก็พอดี
พอดีละ
งามย่ามดีพอดีมันข้าฟ้าข้าฝน ทำเนี่ยแหละหลวงปู่เอ้ยเออ
นั่นแหละดี
มันลงแรง
ได้จะว่าดีไปกับผู้ตาย
นอนกับคนตายดี <laughs> ผู้ตายไปแล้ว โอ้
ข้าสัญญาไว้ว่า
อืม
จะให้บนคู่เดียวและล่างคู่เดียวใช่ไหม
จ้าแม่นอยู่ปู
ครับว่าจังซั่นล่ะครับ
หวยที่ข้าให้ไปเป็นการบ้านจำได้ไหม วันนี้ เจ้าล่างคู่เดียว บนคู่เดียวใช่ไหม
ครับผม
ที่จังสั้นทุกปูนจังสิดังครับ
เอาซั่นละปูมันจังบ่ได้ซื้อหลายตัว
มันจังสิดัง
มันจังมันจังสิดังสิ
แต่เป็นหวยของเจ้าแม่ตะเคียนทองนะที่จะให้
ครับ
เขาฝากมา
มันลื่นนี่แม่เป็นกับมาลูกหลานอยู่ไกลอยู่ไสกระดันดุง
เจ้าแม่สบายทอง
เออว่าแต่แม่
นะ
แม่สบายท้องนะ
ลูกหลานเนี่ย
ให้ตรงๆเลยเด้อปู่เด้องวดนี้อย่าให้หลายโตเด้อค่ะ เพราะว่างวดนี้ออกซื้องวดแรกปู่ให้
บนคู่เดียวล่างคู่เดียว
ให้บนคู่เดียวล่างคู่เดียวค่ะ
เป๊ะเลยเด้อ
มันตรง
จังสิบ่ได้ขายหน้าขายตาเนาะปู่เนาะออกซื้องวดแรกให้ดังทั่วประเทศเลยเด้อค่ะเด้อ
อันนี้มันออก
ตรงๆเลย
ขอปูขอปูให้
ฝาก
สีปันซาหามาลือดิ
ของแฟนผู้พันปึ๊ดเนี่ยแหละเจ้าแม่ เอาล่าง สามสี่ และระวังเบิ้ลด้วยหนึ่งหนึ่ง
มันหลายปูปูเป็นวัน
มันไม่เยอะหรอก
ล่าง
เยอะเยอะ
เอาให้มาอย่างนั้น นะ
สามสี่เบิ้ลบ่ปู
ให้ระวังเบิ้ลถ้าบอกเบิ้ลก็คือหนึ่งหนึ่ง
จ้า ออกตัวนี้ก็บ่เป็นหยัง
ตัวเน้นหนักคือสามสี่ นะ
ครับ
ข้างบน นี่อะไร
ศูนย์นะปู่
เออถูกไอ้อุปถากอุปเทศ นึกว่ามึงจะว่ากำปั้น จะใส่หัวนะเอากำปั้น หัวแตกนะ นี่ล่ะ
ห้า ห้าบ่
หาบ่ปู่
นี่ละ ดูเอานี่ล่ะ
อืม
ฮะ
ปาก
ปากสิปู
แปด
โอ้แปดแม่ปูแปดปู
นั่นแหละ
แปดห้าศูนย์
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
วางกันเลย
ศูนย์ห้าแปด
กลับเอาก็คือแปดห้าศูนย์นั่นแหละเหมือนกับลูกหลานนั่น
ไม่เป็นไร
นะ
ศูนย์ห้าแปด
เลขวิ่งของปู่คือวิ่งสี่กับห้านะ ทั้งบนและข้างล่างใครชอบวิ่ง ใครชอบเนี่ย
บน บนล่างสี่กับห้า
นะ
ทุนน้อย
เด็ด
ทุนน้อยปูทุนน้อย
นะ
บ่เว้าดอกทุนน้อย
เอาให้มันได้
ศูนย์ห้าแปด ข้างล่างสามสี่กับหนึ่งหนึ่งบ่ปูตัว
ใช่
ตัวเน้นข้างล่างคือสามสี่เม็ดเดียวแมันบ่ปู
สามสี่เหมือนเดิมเพียงตัวกลับเท่านั้นเหมือนกับวันนั้น นะ
ค่ะ
เมื่อนั้นสี่สาม
บางครั้งก็จะให้
มื้อนั้นสี่สาม
วันนั้นสี่สาม
เขาบอกว่าให้ปูอยู่ข้างล่างซะ นะ ปูให้สี่สามแต่เขาบอกว่ามาให้เป็นสามสี่นะเจ้าแม่ตะเคียนบอกงั้น
ไม่นะ อืม จำไม่ได้
แม่สบายท้องอ่ะ
เอา
นะ เขาจะอยู่ข้างบน เอาปู่ผู้พันปืดคือ ศูนย์ห้าแปด
ครับ เอาครับเป็นความจริงอีหลีเนี่ยออกพรรษาที่พยายาม
ไปเลย
ขอจะเป็นความจริง
นะ
ขอจะเป็นความจริงนะคันว่าเป็นความจริงนี่บ่ได้บ่ได้ไป
หัวห่อนเนาะ ให้มันได้ปัจจัยซะก่อนเด้ ให้มันได้ปัจจัย
ได้
แล้วก็
หลายๆก่อน
อืม
พี่น้องเบิ่งอยู่ในนี่จักสิเท่าใดแล้วสิเบิ่งปูว่าของปูสิ
แม่นอยู่เพราะว่า ชัยภูมิหนึ่งก็บ่ไกลดอก
เด็ดคักบ่หั่นนะ
เพราะว่าต้องขอแต่มันชั่ว คันบ่ชั่วนี่ไปบ่ได้เดี๋ยวมันบ่มี
ชัวร์อยู่แล้วนะ ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ปูเพิ่น
สาธุ
ล้าน
ว่าล้าน
สม
เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์เด้อ
พร
สาธุสาธุ
พี่น้องเด้อ
สมพรเด้อสมพรเด้อปู่
สาธุ
เด้อสมพรเด้อ
เอ้ย
สาธุ
ปู่เอ้ยอย่าขายหน้าลูกดาหลานนะผ้าเอาคักๆโลดเด้อ
งวดแรก งวดแรกออกซื้อให้ถือเต็มเต็มเลยเด้อปูเด้อ
เคยดังมาแล้วเอามโหรีมางานหมอลำมางานก็มา
สิเป็นนักเต้นให้ดอกปู่
เนี่ยต้นดอกเงินดอกทองก็เยอะอยู่แล้ว
สิเป็นนักเต้นให้ดอก
ก่อนออกพรรษาเฮงเฮงเฮงรวยรวยแล้วก็จังไปปู่
หลังจากนี้เทพทุกพระองค์ก็จะกลับเข้าวังนะ
ครับ
ท่านเป็นสักขีพยานทุกท่าน
อย่าไปเขียนหน่อยไปได้ไหม
นะ
หืม
เขียนมาผมเหมือน
เออเดี๋ยวพระท่านนี้จะกันน้องเฮา
ก็ขอให้ลูกหลานจงโชคดีทุกคน
สาธุ
นะ
ครับ
สาธุสาธุ
ให้ได้เงินได้ทอง กลับบ้านกลับซ่อง สร้างเนื้อสร้างตัวกินทานนะ
จ้า
หรือแบ่งปันผลบุญ
สาธุสาธุ
ให้ได้กินได้ท่านเด้อปู่เอ้ยจ้ะ
ส่วนเหล่านี้ให้ นะ
นั่นแล้วเจ้าแม่นมสาวเพิ่นก็บอกตอนนมยุคก่อน
เลขปูนะคะ
ครับ
แกเห็นหรือยัง
ปูฟันธงให้ข้างบน
เห็นแล้วครับดูเที่ยว
ศูนย์ห้าแปดเม็ดเดียวนะคะ
นะ
ประกันให้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะข้างล่างก็สามแปด
ไม่ต้องพูดมากของจริงไม่ต้องพูดมากไม่ต้อง
ตัวกันก็คือหนึ่งหนึ่งนะคะเน้นสาม
คุยโวหารไปเลยนะ
สามสี่นะคะ
ครับ
เอาเนื้อเนื้อว่ากันไปเลย
บอกผิดค่ะ
เด็ดเด็ดไปเลยปู่มันจังบ่ได้
เด็ด
ปู
ยาก
เด็ด
ฟันธงให้ก็ห้าศูนย์ห้าแปดนะคะ
จังมันอยากให้มัน ที่บ้านเจ้ามันเรื่องมันคนเนี่ยมันไหลมามือฟ้ามั่วดินโลด
ข้างบน หางเดียวศูนย์ห้าแปด
ทางใต้ไหล
ข้างล่างสามสี่นะคะ
ทางเหนือไหลเขาทางใต้
ผู้เคยมากผู้บ่มากก็มีได้ผู้
ไหล
นะคะ
ปู่เคยมาบ่มากก็มีเด้อปู่
ตกกันกับหนึ่งหนึ่งก็มีนะคะ
อืม
ล่าง
เด้อ
สามสี่
นะคะ
จ้า
ล่างสาม
ครับ
ล่างสาม
สี่
สาธุปู่เอ้ยข่อจะ
สี
สาธุ
เป็นความจริง
บน ศูนย์ห้าแปด
จ้า
นะ ซื้อเอา ตลาดไหม ไอ้หนวด
โอ้ยผมก็บ่จะ
บนคุณล่างเอาไว้ด้วยนะ นะ
ผมบ่ฉลาดปานใดดอกปู
ไม่เหมือนกับงวดเจ็ดหนึ่งนะเจ็ดหนึ่งบอกล่างก็ไปตามล่างใครคูณเอาไว้ก็ได้
เออ
ซื้อบนซื้อล่างไว้แหน่เด้อค่ะเด้อ
ออกบนใช่ไหม นะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาปู่ให้เจ็ดหนึ่งล่างออกเจ็ดหนึ่งบนนะคะ
มันทุนน้อยปูช่วงนั้นทุนน้อย
นะคะ
ผมบอกตรงๆนะมันทุนมันน้อยอ่ะ
งวดทุนเยอะว่าให้เจ็ดสองห้าสามตัวทำไมไม่เอา
ช่วงนั้นมันมีปัญหาอีกละผมนะ
หาซื้อบ่ได้
แล้วมึงไปเอางวดไหนเอาห้าเจ็ดเก้าใช่ไหม
ครับผมไม่ได้หาเจ็ดเก้านะก็ได้ใช้
<laughs>
สี่อยู่ท้าย
ว่ามีปัญหาแต่ปู
มีปัญหาได้สิอยู่ไสเพิ่นก็หา
ไม่มีหรอกเอาเลย
สี่อยู่ท้าย
แปดนี่ก็บ่ให้เฮ็ดจังไดตัวปูแปดก็บ่มาเว้ย
ไม่ต้องเหยียด
บ่เหยียดมันบ่ได้แปดนี่
ไม่
ครับ
แปดก็คือแปดแม่นบ่
แปด
แปดก็คือแปดนั่นแหละ
บ่เป็นสามตัวปู
สามก็คือสามมันบ่อยู่สี่นี่
สามก็คือสาม
ออกซื้อตรงๆเลยแม่นบ่ปู่
ออก
โอ้ดังนะปูบัดนี้
ไปเลยนะ
นะคะ
เอาให้มันได้
เอาให้ปุ้ยสิบบาทซาหาบาลือให้พี่น้องมาเพิ่นมาทำ ยูทูบ อยู่นี่ให้ดังๆให้เฮงเฮงเฮงตลอดไปปู
แห้งนี่ก็สันแห้งนี่ว่าให้ก็
สาธุสาธุ
ยังมีผู้
ฟ้าแล้ว
สาธุ
ติดตามเยอะ
ครับ
นะ
ครับให้ทุกคนให้มีได้มีเงินมีทองเบิดทุกผู้ทุกคน
ให้ลูกหลานนี่เดินทางปลอดภัยนะ
สาธุ
สาธุสาธุ
เอฟ ซีนะ
ให้เฮงเฮงเบิดทุกคนผู้ใดมาอยู่นี่อยู่ทางบ้านทางใดก็แล้วแต่เฮง
ไปไหนมาไหนก็ขอให้มีแต่
ผู้ใดได้ติดตามเนี่ยให้เฮงตลอดไป
พวกคนถามหานะ
ให้คนถามหาไหล
ให้มีเงินมีทอง
ไหล
ครับ
ลังไหลมา
อย่าได้ทุกข์ได้ยากได้จนให้หมดหนี้หมดสินทุกคนเลย
ครับ
สา
นะ
สา
ธุสาธุสาธุ
มีอะไรอีกไหม ให้ลูกหลาน จงมีแต่ความสุขความเจริญเดินทางไปไหนก็ขอแคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆ ก็ขอให้มีเงินมีทองนะถูกเลขท้าย สองตัวข้างล่างและข้างบนเลขท้ายสามตัวข้างล่างรางวัลที่หนึ่ง และให้ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วย
ให้มารถปูบ้านอำเภอหนองกรุงศรีจักใบแหน่
นะก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกคน ให้โชคดีมีปัจจัยเยอะๆนะ
จ้า
เอาโชคดีโชคดีลูกหลาน
สาธุ
สา
เอาพ่อ
สาธุสาธุ